สวัสดีครับ ทุกท่านที่เคารพครับ ทุกท่านที่ชอบในพระเครื่อง ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทาง YouTube ในนามของตาตุ๋ยพระสมเด็จนะครับ ทาง YouTube วันนี้ก็มาพบกับท่านอีก ก็มาจะเล่าสู่กันฟังนะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องของ สมเด็จปู่โตนั่นแหละครับเกี่ยวกับพระสมเด็จ ได้เล่ามาหลายตอนแล้วนะครับ มีวิธี ทำพระ วิธีตัดขอบพระ พระเนื้อผงใบลานเนื้อชานหมากก็ได้พูดไปแล้ว สำหรับสมเด็จปู่โตวัดระฆังเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์ ก้องโลกเลยก็ว่าได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์สูงสุดของแผ่นดิน และเป็น พระที่ หายาก ในแผ่นดินเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าถึงการสร้างพระในยุคแรกๆของท่านสมเด็จปู่โต ก็บันทึกไว้ว่าการสร้างพระของสมเด็จปู่โตนี้ ครั้งแรกเลยเริ่มสร้าง ก็คือพ.ศ. 2409นะครับ ตามตำราบันทึกไว้จะจริงเท็จยังไง แต่บางตำราหลายตำราก็ บอกว่า23 23อะไร23กว่าก็มีนะครับ2306 2369อะไร ก็มีนะครับ แต่ตำราของตียมปวายที่ได้ที่ท่าน ศิษย์ใกล้ชิดพระธรรมถาวรท่านก็บอกว่า เจ้าพระคุณสมเด็จนี้ได้อุปสมบทเมื่อพ.ศ. 2407นะครับพ.ศ. 2407ท่านอุปสมบท หลังจากนั้นอีก2 ปี เจ้าพระคุณสมเด็จก็ได้สร้างพระสมเด็จ เป็นวาระแรกเป็นครั้งแรกนั่นแหละครับ ในปีพ.ศ. 2409หลังจากที่ท่านอุปสมบทเป็นพระนะครับ ส่วนการที่บันทึกว่า พระสมเด็จมีก่อนๆนั้น ก่อนหลังจากปีนี้นั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณ เอาเองว่า ไอ้ยุคก่อนๆนั้นน่ะ อาจจะไม่ใช่ท่านสร้าง อาจจะไม่ใช่ท่านปลุกเสกนะครับอาจจะเป็นคน รุ่น ก่อนๆสมเด็จปู่โตนี่ เป็นคนปลุกเสกเราก็ต้องประมวลตาม หลักวิชาการตามความเห็นในสิ่งที่เป็นไปได้ และไม่ได้ไม่ใช่จะเชื่อในตำราอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันหลายตำรามันก็แตกต่างกันไป อันนี้ผมก็ใช้วิจารณญาณของผมในการพิจารณาว่าในเมื่อท่านเจ้าคุณ พระธรรมถาวรเนี่ยท่านบอกว่า ท่านบวชครั้งแรก2407นะครับ หลังจากนั้น2 ปีท่านเจ้าคุณก็ได้สร้างพระสมเด็จเป็นวาระแรก อีก2 ปีก็2409นะครับ ก็ได้ทำพระขึ้นมานะครับ ก็เล่าสู่กันฟัง นะครับ สำหรับ พระที่ทำนี่นะ มันก็มีพระ เป็น ตั้งแต่3 ชั้น3 ชั้น5 3 ชั้น6 ชั้น7 ชั้น 3 ชั้น5 ชั้น7 ชั้นนะครับ คำว่า3 ชั้นนี่ก็เป็น พระสมเด็จทั่วไปที่ท่านสมเด็จโตสร้าง3 ชั้นของวัดระฆังบางขุนพรหมอย่างเงี้ยก็จะเป็น3 ชั้น ส่วน5 ชั้น6 ชั้น7 ชั้นนี่ ก็จะแยกไปก็คือพระ เกศชโยนะครับพิมพ์5 ชั้นพิมพ์6 ชั้นพิมพ์7 ชั้นนี่ก็คงจะเป็นพระ แยกไปนะครับเป็นของวัดเกศชโยนะครับ ก็ตามตำรานะครับวัดเกศชโยเนี่ย สมเด็จเกศชโยเนี่ย ก็ไม่ได้สร้างที่วัดเกศชโยนะครับ ท่านเป็นรุ่นของสมเด็จปู่โตก็ท่านสร้างที่วัดระฆัง แล้วก็นำไปใส่ไว้ในกุที่ไว้ที่ กุที่วัดเกศชโยนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ส่วนท่านไหนก็จะเชื่อหรือไม่ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับไม่ได้ว่ากันก็เล่าสู่กันฟังตามตำรานะครับตามตำรา พิมพ์7 ชั้นที่สร้าง ก็มีทั้ง พิมพ์หูกลางสูงขึ้นไปที่เรียกว่าหูบายสีนะครับหูธรรมดาก็มี หูยาวๆหน่อยสูงขึ้นไปก็เรียกหูบายสีนะครับพิมพ์ก็คงจะเป็นพิมพ์เกศชโยนั่นแหละครับ สำหรับการปลุกเสกพระนี่นะครับสำหรับการปลุกเสกพระของ สมเด็จปู่โตนะครับ การปลุกเสกพระนี่ สมเด็จปู่โตเมื่อท่านตากพระแห้งแล้ว ตากพระเสร็จแล้วท่านก็เอาใส่ย่ามขึ้นบนกุฏิ เวลาท่านปลุกเสกนี่ก็จะเป็นทุกวันเลยนะครับหลังจากที่ทำวัดค่ำหรือทำวัดเย็นนั่นแหละครับ บางคนก็เรียกทำวัดเย็นบางคนก็เรียกทำวัดค่ำ ทำวัดเสร็จท่านก็นั่งปลุกเสกเป็นประจำทุกวันว่างั้นนะครับเป็นประจำทุกวัน การปลุกเสกพระของสมเด็จโตนะครับ สำหรับพระสมเด็จโตนี่ในยุคก่อนๆท่านสร้างครั้งแรกนี่ก็จะมีพวกอะไรล่ะ ไปไหนแล้วเนี่ยก็ได้ สำหรับพระสมเด็จนะครับในยุคก่อนๆที่ว่า ท่านสร้างครั้งแรกส่วนมากก็จะ เอาสิ่งที่ท่านเหลือนะครับเช่น ดอกไม้แห้ง ที่เขามาบูชาพระดอกมะลิบ้างข้าวเหนียวบ้างกล้วยบ้าง เป็นกล้วยเป็นข้าวเหนียวเป็นธูปอย่างเงี้ยนะครับ ขี้ธูปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับปูน เอามาผสมกับปูนแล้วก็ ตากแห้ง ทีนี้พระมันก็พอตากแห้งแล้วมันก็ ไม่สวยงามเท่าที่ควร เพราะว่าเมื่อตากแห้งแล้วมันจะมีรอยร้าวรอยบินะครับไม่แน่น พระไม่แน่น พระไม่แน่นทีนี้ท่านก็ วันนั้นก็ ท่านได้นั่งทำอยู่นะครับวันนั้นก็มีอะไรล่ะหลวงวิจารณ์ ก็เดินมาเยี่ยมท่าน ได้มาเยี่ยมท่าน ท่านก็เลยถามเรื่องพระเนี่ย ทำยังไง จะให้มัน เวลาตากแล้วจะให้มัน ไม่แห้ง ไม่บีไม่แตกง่าย ท่านก็บอกกับหลวงวิจารณ์ว่าทำยังไงให้แนะนำหลวงวิจารณ์ก็บอกว่า ให้ท่านลองใช้ น้ำมันตังอิวดูที่ ใช้น้ำมันตั้งอิวผสมมันจะแน่น นะ พอหลังจากนั้นท่านก็บอกให้หลวงวิจารณ์ว่าให้ช่วยทำ แกะพิมพ์ผ้าให้หน่อยถ้าเพราะว่าท่านทำเองมันจะไม่ค่อยสวย อยากให้หลวงวิจารณ์พิจารณา ทำพิมพ์พระให้ท่าน นะครับ พิมพ์ทำให้ท่าน ก็ หลังจากที่คุยกันแล้วก็ ท่านสมเด็จโตก็ได้เอาตามทำตามคำแนะนำคำบอกของหลวงวิจารณ์ นะครับว่า ใช้น้ำมันต่างอิ้วผสม ก็พอท่านก็ทำตามใช้น้ำมันตังอิ้วก็เป็นต้นตำรับ การทำพระทุกครั้งหลังจากที่ มันก็ดีขึ้นนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่ สมมุติว่า ทำ100 องค์นี่ก็จะ เสียซะไม่ถึง10 องค์ ถ้าอันรุ่นก่อนๆที่ทำสัก100 องค์ก็จะได้ประมาณไม่ถึงครึ่งนะครับ ได้ไปถึงครึ่งส่วนมากจะแตกจะร้าวที่ว่ายังไม่ได้ใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับมาคุยกับท่านเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้ท่านรับฟังท่านชอบท่านก็ฟังท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องฟังก็ได้ไม่ห้ามกันนะครับผมก็ว่าไปตามตำราที่ผม อ่านดู แล้วก็พูดไปตามตำราถ้า กลัวผิดพลาดผมก็ต้องเอาหนังสือมา ดูไว้นะครับ ก็อย่างที่เล่ามาแล้วครับสำหรับวันคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเพราะท่านที่ถูกใจก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยกดติดตามนั่นแหละครับให้ผมด้วย นะครับ ผมจะได้นำคลิป ต่อๆไปมาเล่าสู่ท่านฟังนะครับ นี่ก็เหลืออยู่ผมจะคลิปหน้าก็ไว้รู้จะหาเกี่ยวกับอะไรมาให้ท่านฟังอีก ก็จะหามาให้ท่านฟังเนี่ยเป็นพระสมเด็จมีเนื้ออะไรบ้างดีนะเนื้ออะไรบ้าง สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ช่วยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ตาตุ๋ยพระสมเด็จก็ขอลาท่านเพียงนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ